การเจาะเนี่ยเจาะเข้าไปในต้นลึกไหมครับ
2 ใน 3ของลำต้นจนถึงแก่นแต่ใช่แต่เราไม่ถึงครับเราแค่ 10-20 เซน
ครับ
นะครับเพราะว่าบางต้นอาจจะต้นเล็กอะไรเงี้ยครับดอกสว่านเราก็มีแค่นั้นอะไรเงี้ยครับ
ดอกสว่านใช้ดอกขนาดเท่าไหร่ครับ
ผมใช้ดอกตั้งแต่3 หุนจนถึง5 หุน
3 ถึง 5 หุนเจาะเสร็จปุ๊บรอนานไหมครับกว่าน้ำมันจะหยดออกมา
ครับ ปกตินี่ประมาณ 4-5 นาที
4-5 นาที
ครับบางต้นเนี่ยมันอาจจะรอเป็นชั่วโมงถึงจะหยดนะครับคือต้นที่มันไม่สมบูรณ์
ครับ
อะไรเงี้ยครับ
เจาะหนึ่งครั้งเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ครับได้น้ำมันประมาณเท่าไหร่
ประมาณ400 มิลลิลิตรต่อวันจากการวิจัยเนาะที่เรารวบรวมกันทั้งหมด400 มิลลิลิตรต่อวัน
ครับ
นะครับแต่ถ้าโชคดีหน่อยถ้าเจอต้นที่สมบูรณ์หน่อยก็5 ชั่วโมง15 ชั่วโมง 1.5 ลิตร
ต้นไม้ต้นยางนาที่สามารถเจาะและให้น้ำมันดีเนี่ยต้องอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
25 ปีขึ้นไป
25 ปีขึ้นไป
มันถึงจะได้น้ำมันแต่ถ้าต่ำกว่านั้นมันจะมียางเหนียวเยอะ ครับมันมีน้ำมียางเหนียวที่มันผสมกันเข้ามา
น้ำมันจากต้นยางนาเนี่ยสามารถเอาไปใช้อะไรได้บ้างครับพี่
น้ำมันที่เราเจาะออกมาเนาะเบื้องต้นนะครับเจาะออกมาเนี่ยพอมันแยกตะกอนออกไปเราเอาส่วนวนไปเติมรถไถได้เลย ช่วงแรกเราก็มีการผสมกับดีเซลบ้างนะครับ
ครับ
ก็ผสม 10% บ้าง 30% บ้าง 50% บ้างจนถึงไม่ต้องผสมเลยนะครับเจาะออกมาพอมันตกตะกอนไปใส่รถไถต่อเข้าหัวฉีดโดยตรงเลย
แต่ว่าไปทำได้อะไรได้อีกครับ
แล้วก็นำไปทำในเรื่องของพวก เวชสำอาง
ครับ
นะครับแล้วก็ไปทำในเรื่องของการบำบัดพวกคลายเส้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
นะครับจากการวิจัยนะครับก็คือว่ามันสามารถซึมเร็วกว่าน้ำมะพร้าว10 เท่านะครับ
ครับ
มันอาจจะไปบรรเทาอาการพวกโรคผิวหนังนะครับบรรเทาอาการในเรื่องของพวกโรคผิวหนังพวกเชื้อราพวกอะไรต่างๆยับยั้งแบคทีเรียอะไรเนี่ยประโยชน์มากมายมหาศาลนะครับ
ครับ โอ้โหกับต้นยางนา
ต้นยางนาต้นเดียวนะครับ
ครับ
มันให้ในเรื่องของทรัพยากรอาหารพลังงานสิ่งแวดล้อมต้นยางนาต้นนี้เป็นพญาไม้แห่งเอเชียอาคเนย์ด้วยนะสูง 40-50 เมตรต้นใหญ่มาก
เพราะฉะนั้นไหนจะต้นก็เอาไปทำสิ่งปลูกสร้างก็ได้
ได้เฟอร์นิเจอร์
ป่าเป็นป่า
ป่า
มีเห็ด
มีเห็ดดูดซับพวกคาร์บอนไดออกไซด์
โอ้โห
ดูดสารพิษแล้วก็คายออกซิเจนให้เราหายใจลดโลกร้อนอีกลดอุณหภูมิลงมาอีก 2-3 องศาตอบโจทย์ในเรื่องเศรษฐกิจในขณะที่รอน้ำมัน3 ปีเราก็กินเห็ดก่อนไหมเชื้อราไมคอไรซามันก็อยู่ตามรากกูนยางอันนี้เราแค่ยกตัวอย่างต้นยางนาเฉยๆกูนยางยังมีอีกหลายๆตัวแต่นี่เราแค่ต้นยางนาต้นเดียวนะครับยังไม่จบเลยเนี่ย10
ครับ
20 10 กว่าปีแล้วยังไม่จบเลยต้นยางนาต้นเดียวยังมีอะไรหลายๆอย่าง ครับมันมีประโยชน์ตั้งแต่รากยันเปลือกยันกิ่งทุกส่วนมีประโยชน์ทั้งหมด
หลายคนกังวลห่วงใยกับต้นยางนาว่าเวลาเราเจาะแล้วมันจะทำให้เขายืนต้นตายไหมทรมานก็ไหมเป็นยังไงพี่เนี่ย
ครับ ถ้า
เจาะหนึ่งครั้งนะพี่ไอ้รูที่เราเจาะเนี่ยมันอยู่ได้นานไหม
รูเนี่ยคือจนกว่ามันจะหยุดไหลนะครับผมเคยเจาะ1รูจะได้ประมาณ6 ขวดน้ำมันขวด 1.25 ลิตร
ครับ
ได้ประมาณ6 ขวด
6 ขวด
ต่อรูนะต่อรูนะ
ต่อหนึ่งรูรูหนึ่งอยู่ได้
ประมาณเดือนนึง
1 เดือน
ครับประมาณเดือนนึงหลังจากที่มันดูแล้วไม่ไหลแล้วเราก็เอากิ่งไม้น่ะอัดตอกลิ่มเข้าไป
ครับ
แล้วมันจะรักษาตัวเองเหมือนที่เราดูเห็นไหมครับมันจะรักษาเป็นเนื้อเดียวกันเลย
แล้วมันก็หาย
ครับ ก็คือรักษาแผลรักษาอะไรนะครับ
ไม่ตายก็ยังอยู่
ไม่ตาย
พี่ทำมานานยัง
อันนี้ก็10 ปีแล้วมั้ง
10 ปี อีต้นแรกก็ยังอยู่
ต้นแรกก็ยังอยู่ <laughs> ศึกษาวิจัยแล้วก็เผยแพร่นะครับ จริงๆแล้วเป้าหมายของคืออยากให้คนปลูกต้นไม้มากกว่า
คือเราอยากให้คนหันมาปลูกต้นยางนาต้นไม้
ให้คนปลูกต้นไม้เพื่อ ใช่ใช่เพื่อลดโลกร้อน เพื่อยับยั้งลดภัยพิบัติจากธรรมชาติ
เราก็เลยนำเสนอไปในส่วนที่ว่าเฮ้ยประโยชน์จากการปลูกต้นยางนาเนี่ยมันเยอะ
ใช่ ใช่
ทำกันเถอะหรือว่ามีก็จะตัดทิ้ง
ใช่ ใช่
บางคนอาจจะแบบสมัยเก่าก็คือไม่ต้องอยากจะไปขูดเผาแบบนั้นก็เจาะแบบนี้ก็ได้
อืม อืม จ่อแบบนี้เลยอย่าไปเผาเลยสงสารมันเป็นโพรงใหญ่ๆเห็นไหมครับเป็นโพรงใหญ่บางต้นเนี่ยโอ้โหใหญ่มากเด็กนั่งได้
อืม ใช่ครับ
ที่สำคัญเป็นต้นไม้ของพ่อด้วย
อือหือเราก็เจาะเอาไว้ใช้ในบ้านก็ได้เอาไว้ทำอย่างอื่นก็ได้
ครับ ใช่ใช่ใช่เอามาเป็นใช่เอามากิ่งมันเป็นชีวมวลอะไรเงี้ยครับ
ทำขี้ใต้ก็ได้ อืมสุดยอดนะครับ
และคุณค่าทางสมุนไพรเยอะ
อือหือ
ต้องไปศึกษาลึกๆอีกทีนึง
ถ้าท่านผู้ชม FC ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรพี่อยากขอเข้ามาเรียนรู้ต่างๆเนี่ยสามารถเดินทางมาได้ที่ไหนครับ
ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตำบลพิมานครับ
อำเภอ
อำเภอนาแก
จังหวัด
จังหวัดนครพนมครับ
นครพนมหรือติดต่อได้ที่เบอร์โทรไหนครับพี่
080-051-3311 ครับป้อมยางนาครับ
นี่ พี่ป้อมยางนา
ครับ
คือถ้าท่านผู้ชมสงสัยอยากขอการเรียนรู้ก็เชิญได้
ได้ครับได้ได้ได้ครับ
มาที่นี่ก็ได้ โอ้โหสุดยอด
หรือจะให้ผมไปก็ได้
นะ
อ่า
ไปเป็นวิทยากรให้ก็ได้
ได้เติมน้ำมันรถให้ผมอ่ะ
อ๋อโอเค สำหรับวันนี้นะครับช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรก็ต้องขอขอบคุณพี่ป้อมนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับต้นยางนานะครับสวัสดีครับผม
<laughs> ครับ ครับ ครับผมสวัสดีครับ